สวัสดีครับ Cyber Safe Browsing ในวันนี้จะพาทุกท่านไปตั้งค่าการท่องเว็บอย่างปลอดภัยบน Google Chrome นะครับ ซึ่งเป็นฟีเจอร์ที่จะช่วยให้เราสามารถท่องเว็บได้อย่างปลอดภัย ป้องกันการเข้าถึงเว็บไซต์ที่เป็นอันตราย รวมถึงป้องกันการถูกโจมตีนะครับด้วย malware phishing ในระดับสูงนะครับ ก่อนอื่นครับมาเปิดหน้า GoogleChrome ขึ้นมานะครับ ไปที่เมนูอื่นๆทางด้านขวามือด้านบนตรงนี้นะครับ เลื่อนลงมาที่การตั้งค่า จากนั้นครับเมนูความเป็นส่วนตัวและความปลอดภัยทางด้านซ้ายมือ เลื่อนลงมาครับผมจะมีเมนูที่ชื่อว่าความปลอดภัย คลิกเข้าไปนะครับ ในหน้านี้ครับจะมีส่วนของ Safe Browsing นะครับ มีสาม option ให้เลือกนะครับ ก็คือการปกป้องที่ดียิ่งขึ้น การปกป้องแบบมาตรฐาน และไม่มีการปกป้องนะครับ ซึ่งในส่วนของไม่มีการปกป้องนี้เนี่ยไม่แนะนำอยู่แล้วนะครับ เบื้องต้นของท่านน่าจะเป็นการปกป้องแบบมาตรฐานโดย default มานะครับ สิ่งที่จะแนะนำในวันนี้ครับ อยากให้ตั้งค่าเป็นการปกป้องที่ดียิ่งขึ้นนะครับ ทำอะไรได้บ้างนะครับ นี่เขาก็มีคำอธิบายเลยนะครับ ว่าการปกป้องเชิงรุกแบบเรียลไทม์จากเว็บไซต์ ไฟล์ที่ดาวน์โหลดและส่วนขยะที่เป็นอันตรายนะครับ ซึ่งเขาเนี่ยได้มีการอ้างอิงข้อมูลนะครับ การท่องเว็บไซต์ที่เราเนี่ยหรือผู้ใช้งานเนี่ยส่งไปยัง Google นะครับ ถามว่าในส่วนนี้เนี่ยท่านจะได้อะไรบ้างจากการเปิดฟีเจอร์นี้นะครับ เมื่อท่านเข้าถึงเว็บไซต์ที่ Google เห็นว่าเฮ้ยน่าจะเป็นอันตรายหรือเป็นอันตรายนะครับ ก็จะมีการแจ้งเตือนขึ้นมาเลยนะครับ ต่อมานะครับ ก่อนที่จะดาวน์โหลดไฟล์ต่างๆนะครับถ้าหากว่าไฟล์นั้นเนี่ย น่าสงสัยนะครับ Google ก็ทำการตรวจสอบไฟล์ก่อนที่ท่านจะดำเนินการดาวน์โหลดลงมาบนเครื่องนะครับ และมีการปกป้องเรื่องของการลงชื่อเข้าใช้บัญชี Google ของคุณนะครับ และการแจ้งเตือนครับเมื่อมีรหัสผ่านของคุณเนี่ยได้รับการละเมิดนะครับออกไป นี่ก็คือเป็นเทคนิคครับการตั้งค่า Safe Browsing เพื่อให้เราเนี่ยสามารถท่องเว็บไซต์ได้อย่างปลอดภัยบน GoogleChrome นั่นเองนะครับ